นอกเสยว่ะเอ้ยมื้อนั้นเราเพิ่นฮู้ว่าเฮาบ่ฮู้ทางล่ะเพิ่น
มาเส้นไหนมาอันเส้น Business 98หรือ 98
เฮ้ยเล่น เป็น แล้วเลี้ยวเที่ยวดีกับมาเลย บัดมื้อนั้นมันบอกให้เลี้ยวเข้าไปข้างในพุ่นเด้98ข้างในพุ่นเด้บัดมื้อนี้มันคือบ่บอก
98มองไหน
98ใน
นั่นละ Business 98
บ่
เส้นนั่นก็ดี
บ่ดีหรอกที่ออกมาฟ้องเปิดคือเก่า ออกมา แล่นซื้อมาเลย ใช่
โอ้เพิ่นแล่นซื้อมาเลย ค่ะ สวัสดีค่ะปา Poona USA นะ ตอนเป็นเด็กน้อย
นั่นเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ
เอาอีกแล้วมาเจอกันอีกแล้ว
อาจารย์ เพิ่นมาซอยตัดเอาต้นไม้เพิ่นมาขนเอาโต๊ะค่ะพี่น้องจ๋าเพิ่นมาตนเอาโต๊ะไปไว้ที่วัดนะคะ เนี่ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งเพิ่นโหลดเนี่ย
ไงตัวเหลืองๆไปใส่
เพิ่นโหลด
เจอด็อกเตอร์เจอป่ะ
เพิ่นมาโหลดเอาโต๊ะพี่น้องพวกโต๊ะพวกเก้าอี้นั่งนะคะ หลังบ้าน
ฮะ
ส่วนอาจารย์นี่เพิ่นเสียดายต้นบักมี่พี่น้องเพิ่นมาขุดเอาต้นบักมี่นี่ บักมี่มันกำลังเป็นหน่วยปื้ยบังมาเบิ่งหน่วยบักมี่เด้อพี่น้อง นั่นๆๆเบิ่งหน่วยบักมี่พี่น้อง
นี่อยู่น้ำตีนยังวะ
นี่มันกำลังเป็นหน่วย
ครับผมมาอยู่ของมัน เอามีมดแดงน้ำบ่
หน่วยออกมาเต็ม
เสียดาย
เบิ่งแน่เบิ่งแน่เนี่ย
อาจารย์ด็อกเตอร์บอกว่าเสียดาย
เบิ่งแน่
เพิ่นก็เลยขุดเอานี่
ฮะ เบิ่งมีดคมแน่เนี่ย ว่าอันนี้บ่ต้องหนีปานไหนครับ
อาจารย์มันไม่ลงดินเหรอ
ตรงใส่มันขาดเลยเนี่ย
ฮะ
ไม่ร้องแค่ลาก
จริงเหรอ
เนี่ยลาก
รู้ไหมมันตายไปแล้วแล้วมันเกิดมาใหม่
เด้
จ้ะมันตายไปปีหนึ่งนะมันก็โผล่ขึ้นมาใหม่
ก็ตายแล้ว
มันเศร้าตายเลยแม่นบ่มันฟื้นแล้วแม่นบ่ โอ้ยดูนะ นี่คือต้นกฐินนะคะ อาจารย์กำลังตัดกฐินให้ หน่วยดกดกของกฐินพี่น้อง
ว่าผู้ใดที่จองกับพี่อยู่
แม่นบอกกฐินหลายแห้งบ่อยู่วัดก็ได้
ผู้ใดสิจอง ผู้ใดสิจองกฐินนะบอกเยอะเลย
อยู่วัดผู้ใดจองกับพี่อยู่เด้อ
โอ้กฐิน <laughs> เบิ่งหน่วยกฐินเนี่ยโอ้ย หลายค่ะ
จองไว้บ้าง
จองอีหยัง
จอง ก็ต้องอาจารย์
ว่าจะเอาของไปลงก่อน สิมาเอาต้นบักมี่
โอ้คือคักแท้
ที่บ่ได้หลายมือ
เอาเห็ดแล้วนะ
โอ้เนี่ยอาจารย์เพิ่นสิ take off แล้วเนี่ยเพิ่นสิเอาเก้าอี้ไปไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่นจะกลับมาใหม่เพิ่นว่า
โอเคสนิทหน่อยกับเด้อ
เอารถแล้ว มาบ่นั้นมันตัวเว้ยอันนี้มันบ่ตัว รู้ว่าเฮานอกเสยว่ะเอ้ยมื้อนั้นเราเพิ่นฮู้ว่าเฮาบ่ฮู้ทางอะเพิ่น
มาเส้นไหนมาอันเส้น Business 98หรือ98
เฮ้ยเล่น เป็น แล้วเลี้ยวเซอรี่ก็มาเลย ปัดมื้อนั้นมันบอกให้เลี้ยวเข้าไปข้างในพุ่นเด้98ข้างในพุ่นเด้ปัดมื้อนี้มันคือบ่บอก
98มองไหน
98ใน
นั่นละ Business 98
นั่นละนั่นละ
บ่
business นั่นละ
เส้นนั่นตัวดี
บ่ดีหรอกพี่ออกมาฟ้องเฟรกเฟิร์ดก็เก่า ออกมา แล่นซื้อมาเลย ให้
โอ้เพิ่นแล่นซื้อมาเลยเส้นนั่น
ไปเรียกแฟรงก์เฟิร์ตอ่ะ
ก็ใส่เส้นนั่นประจำจ้ะ
ไปทาง ไทยเบอร์เซลอ่ะ
นั่นละ
ฮะ
นั่นละ
นั่นละนั่นละ นั่นละ
ทางไกลกว่า
อาจารย์เพิ่นตัดให้พี่น้อง ขับรถดีๆเด้อจ้า เพิ่นจะไปแล้วเพิ่นจะเอาไปรถไปลงไว้บ้าน
รุ่นนี้บ่ต้องย่าน
รุ่นนี้ไม่ต้องย่าน ขับรถเก่งมากเลยโอ้ยมีการผูกโพดงโพแดงบ่ได้พุ่นน่ะโบแดงโบรักสีแดงบ่ได้พุ่นน่ะเพิ่นผูกนะ
ต้องไปเอาลงหมดบ่
ไปเบิ่งเด้อเจ้าของบ้าน
ถ่ายนะถ่ายให้โยมดูหน่อยนะ ดูผลงานอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเอาต้นบักมี่ไปปลูก จะอยู่หรือตายต้องรอลุ้นนะคะ เพิ่นมั่นใจขนาด 100% เพิ่นว่ามันต้องอยู่เพิ่นว่า
อื มต้องอยู่ดิ
เห็นไหมเพิ่นว่ามันต้องอยู่สิ
อืม
อาจารย์เป็นคนจังหวัดอะไรอ่ะ
ฮะ
อาจารย์เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
อุทัย
ฮะ
จังหวัดภาคกลาง
อ๋อเป็นคนอุทัยเหรอคะ
ใช่
โอ้คิดว่าเป็นคนเหนือ อ๋อเหนืออ่างทองนี่เอง
เหนืออ่างทอง เหนือชัยนาท
เหนือชัยนาทนี่เอง ชัยนาทนี้เป็นภาคเหนือไม่ใช่เหรออาจารย์
ภาคกลาง
โอ้ยจังหวัดน่านลืมไป น่านถึงเป็นภาคเหนือ นี่ได้ผักหวานไปปลูกด้วยนะ
ที่ไหนแล้ว
นี่มีผักหวานด้วยนี่ โน่ผักหวานติดไปด้วยนี่ บ่เป็นอย่างเดี๋ยวจะลองกระถางขอบคุณหลายๆอาจารย์ สุดยอดเลยโอ้โหทำให้สวยมากอาจารย์ทำได้สวย
กระถางไหนอีกก็ไม่กระถาง กระถางก็แต่
อัน
มันใส่ได้ปะ
บ่เดี๋ยวจะเคล็ดอาจารย์ขอบคุณหลายๆเนี่ยขอบคุณสุดๆเลยอัน เท่านี้กับบุญคุณ
เดี๋ยวอะไรมัน
ขอบคุณหลายๆเนี่ยบางเนี่ยอาจารย์เพิ่นตัดให้เรียบร้อยพี่น้องตัดหอดเงามันนะพี่น้อง อันผู้ใดไม่เป็นเจ้าของบ้านต่อไปมันปงไปก็แล้วแต่บุญแต่กรรมของข้าเจ้าบัดนี้
เขาคือแสดงมาคดออกเองเนี่ย
สร้างหัวเขา <laughs> อาจารย์มันมาซอยเฮ็ดเด้อพี่น้องมึงนะ
แสดงว่ามันสิหลุดออกมาเด้อ
แล้วแต่บุญแต่กรรมมันนั่นอุ้ยอาจารย์ระวังนะ
คือสิได้ใส่รถนะใส่รถ <laughs> มาขุดอ่ะ
<laughs> อาจารย์ว่าหากปกตินี่ต้องใส่รถนะพี่น้อง
มันบ่ออกหรอกแม่นบ่ล่ะ
บ่ออกหรออาจารย์มันลงเลิกล่ะ
ที่นี่ กระตินนี่ไหนก็บ่ตายเด้มันลงห่าง
แม่นอยู่ ตายยากอีหลีผู้เขาเจ้าปลูกเลยนะปลูกยังไงก็บ่ค่อยเป็น เนี่ย
มันบ่ทันติดหากซื้อ
จ้าตายพี่น้องมาเบิ่งบักกะถินพี่น้องโอ้ยแล้วคือพ่อคนบ่มีกินเนาะพี่น้องเนาะ หลายคักหลายแหน่มันกำลังแก่พอดีพี่น้อง บางหน่วยนี่มันกระถินมันกำลังแก่ หลายอีหลีเด้อพี่น้อง นี่โอ้ย หลายคักนี่เก็บไปหน่อยหนึงน่ะพี่น้องนี่จะไปฝาก ญาติ หาเขาเจ้าอัน เอาไปแต่เก็บเพิ่นว่าอันเก็บแล้วแกะแช่ตู้เย็นไว้พี่น้องเนี่ยคนบ่มีกินนี่ พุ่นน่ะโอ้ยแต่เสียดาย No. แม่ I didn't take.
What did you say?
ดูอาจารย์ช่วย อาจารย์ช่วยเก็บกฐินด้วยค่ะ ดูสิ ขยันเนี่ย ตัดลง
But this, it's not this one.
ตอนนี้ อาจารย์
You don't have to
ก็นั่ง
รอ รับ
talk to me for a minute.
รอ
Talk to me.
รอรถปิกอัพมาถนน
โอเค
She talks to everybody. She doesn't talk to me.
Put a picture ยังแล้วรถติดบ่อาจารย์
ฮะ
รถติดบ่
ก็ติดนะมันติดของกับอะไรขับไป
โอ้
ครับ safety safety มาม่าเหยียบเต็มที่เลย
ต้อง safety โอ้ค่าขนาดจาบขนาดเลย
ขับไปว่าได้ขับไปแบบไหน
โอ้ยเพิ่นเอาโต๊ะเพิ่นเอาโต๊ะไปค่ะอาจารย์เบิ่งอาจารย์ถอนให้เรียบร้อยอู้กฐินพี่น้อง
โอเคแล้วมันมา
คุณน่ะจาบขนาดแต่ก่อนหกหก อาจารย์มีของว่างให้กินนี่
เอาถุงสิล่ะ
มีผ้าห่อบ่
เอา ใช้อันนั้นตัดหากมันออก
เอาผ้าห่อบ่เดี๋ยวไปเอาผ้าห่อให้เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
ตัดให้มัน แล้วเอาถุงขยะ
รอช่างภาพก่อนนะ อย่าเพิ่งถอนนะคะรอช่างภาพก่อน ย้ายขนุนไปวัด ย้ายขนุนไปปลูกวัด
เดี๋ยว งัดขึ้นอีกก่อนดิ
นั่นไงรากแก้ว เฮ้ยแข็งแรงนะน่ะ สามหนุ่มสามมุมสามหนุ่มสามองค์สามองค์สามหนุ่มสามรูป
เดี๋ยวดรปล่อยดิ
ได้เท่านี้แหละ
รดน้ำไหม รดน้ำก่อนไหม รดน้ำก่อนไหมอาจารย์
ไม่ต้องแล้วเราจะไปลง
ฮะ โอ้ อาจารย์หวังว่ามันจะอยู่เด้ออาจารย์
อยู่อยู่หรอก
ฮะ
อยู่
อยู่อยู่แม่นบ่
เต็มมันหนา
บ่
เดือนนี้เอาอยู่แน่นอน
ขอโยมพันอีกได้บ่คะ
เอาที่เสียข้าว
อาจารย์มึงเพิ่นนั่งเจิ้นเทินอยู่พุ่น เรานั่งเจิ้นเทินอยู่พุ่นอาจารย์ เรานั่งเจิ้นเทินอยู่น่ะแม่ใหญ่นั่น แม่ใหญ่นั่นแหล้ว
นี่จอนะ
บักมี่นี่มีบุญเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แล้วแม่ใหญ่นั่น มึงบักมี่มีบุญพี่น้องนี่หน่วยโตดโปดเตดเปียดนี่
อ๋อฟังนั่น
จ้ะ
อยู่สองเท่า
อั นรายงานข่าว นี่ ปกติ อันเบิดปีปีศาจบ่เคยมานั่งอย่างสันเด้
บ่
มาส่องเหตุการณ์ เฮ้ยแบบพี่น้อง บักมี่เด้อค่ะพี่น้องนี่อาจารย์เพิ่นจงไว้หลายหน่วยอยู่ อันนี้บักมี่ค่ะ มีบักมี่นะคะ หลายลูกอยู่นะเนี่ย
ผลไม้อีสานบ่มีตัวแม่เด้อมีแต่ตัวผู้
อาจารย์ บ่มีตัวแม่มีตัวผู้แม่น
มีแต่อีหยังก็ขึ้นบัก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 ก่อน
ปักเบิดบ่มีอีเด้บ่มีอีบักมี่เด้มีแต่บักมี่ <laughs> ต้นไม้
บ่มีอีมีนะ บักมีบักตาลบักพร้าวบักฮุงบักกันเนี่ยผลไม้อีสาน
ต้น ฟังไว้เด้อต้นไม้อยู่มาจากประเทศภาคอีสานนี่บ่มีบะอีเด้อมีแต่บัก มีแต่ผู้ชายเด้อ
มีแต่ผลไม้ตัวผู
มีแต่ผลไม้ตัวผู้เด้อพี่น้อง
้ มีผลไม้ตัวแม่
บ่มีผลไม้ตัวแม่มีแต่บักบักทั้งนั้นนะคะบักม่วงบักเข่งบักบักนั่นบักนี่เนี่ยเห็นบ่
บักนาวบักส้มบักเวอร์บัก
อือฮึบัก
เขาจะเอาไปปลูกเขาจะเอา ตอนไหนดี
อะไร
เอาท่อนใดก็ขึ้นอาจารย์
โอ้ยตอนใดก็ได้อาจารย์
อาจารย์
ตอนใดก็ไปฝังไว้มัน
ตอนใดก็ขึ้นอาจารย์ฟิลิปปินส์มาเอาขึ้นเบิด ขึ้นเบิดจ้ะ
ถ้าอยากได้มีสองต้นละเด้อยู่วัดเฮาอ่ะ
โอ้ยอันอาจารย์อาจารย์
ฮะ
หน่วยใหญ่บ่
เอ้าบ่เห็นบ่ของผู้ใดอ่ะ
หน่วยใหญ่บ่หน่วยใหญ่บ่
ต้นกำลังขึ้นเพียง
ดีบ่แม่นบักอันนี้หน่วยใหญ่ซ้ำนี่
อันใด บักหุ่มอ่ะ
บักอีหุ่มน่ะ บ่แม่นหน่วยน้อยเด้หน่วยใหญ่แล้วก็ยาว
จักแล้วหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ก็บ่จักละ
พันยาวค่ะพันใหญ่
อันนี้ไปฝังไว้วันใดมันขึ้นหมดแล้วนี่
ขึ้นเบิดขึ้นง่ายฟิลิปปินส์มาเอาก็ขึ้น
ทำนี่
ฟิลิปปินส์เลยนะ
จ้ะ
ตัดท่อนคืบหนึ่งคืบหนึ่งอะฝังไว้
ขึ้นดีดี
มันกินบ่
แม่นอยู่ อันมดกัดบ่ <laughs> ว่าแม่นมดกัด
อ่ะบ่ขี้ดิน ขี้ดินหลายขี้ดินเขา
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ จ้า โอ้ย